วันที่เรามาวันแรกเราโดน ใช่ป่ะ ไฟหลังเราเป็นคนเตะเขาแล้ว
เอาแล้วเนี่ยเข้าทาง
เอาแล้ว เข้าทางแล้วทีนี้
ซันโวซะ
แล้วอยู่กับครับบ้านด้วย
ใช่เขาสั่
อยู่กับครับอ๋อสร้างครับทีนี้ที่เราแล้วเป็นไง
งเราก็ต้องทำ ก็เก็บ
เก็บ
เราเคยโดนแบบไหนเราก็บอกมันกูเคยโดนมาก่อนมึงแต่มึงต้องเข้าใจ
อืม
มึงจะมาโกรธเกลียดกูไม่ได้
อืม
ไม่ทำก็ไม่ได้เหรอ
ธรรมเนียม ใช่ธรรมเนียมคือธรรมเนียม
คุณธรรมยังมีคุณธรรมใช่
คือกลายเป็นธรรมเนียมไปเลยนะ
ใช่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ยมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย
เรามาโผล่นี่ไงเนี่ย ซอย
เสนานิเวศซอย118 มาโผล่นี่ได้ไงวะ
โอ้โห มาโผล่นี่ได้ไงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
ครับผม
วันนี้
แน่นอนมันแน่นอนอีกแล้วแบบเดิมไปหาใครวันนี้
มาแน่นอนอีกแล้ว นะ ไม่รู้เหมือนกันนะแขกรับเชิญเขาขายข้าวอยู่แถวเนี้ย
ขายข้าวได้ข่าวข้าวกะเพราถาดด้วย
ใช่แต่เราลงรถมาเนี่ยยังไม่เจอเราเดินไปถามคนแถวนี้ก่อนเดี๋ยวไหมพี่เจนไหม
ไป ถามวินเนี่ยที่รู้ว่าถามวินก่อนดีกว่า
วินมอไซค์ดีกว่าแน่นอนเขาต้องรู้ซอยปะ
รู้แน่นอน ไป สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่รู้จักร้านวอแวร์กะเพราถาดป่ะพี่
นี่เลยครับวอแวร์กระเพราถาด
ถึงแล้ว เรียบร้อยวอแวร์กะเพราถาด
อ๋อนี่ไง โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับเจอแล้วครับนะครับนี่ครับสถานที่
เจอแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่เราจะมา
มาแล้วมารับเรียบร้อยแต่งตัวหล่อเรียบร้อยเลย
ได้ยินเสียงพอดีเลย
มาแล้วสวัสดีครับผม
นี่นะครับแขกรับเชิญเราในวันนี้นะครับนะ
ครับวอแวร์พระนค
วอแวร์พระนค
ร
รสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ไป
และนี่ก็คือนะร้านกะเพราถาดวอแวร์พระนคร49นะฮะ
เปิดนานยังครับวอแวร์
ได้6 เดือนแล้ว
ถ้าใครอยากจะมากินนะอยากมารับประทานข้าวกะเพราวอแวร์พระนครนะอยู่ที่
มาได้เลยซอย
118ครับ
118 นะฮะ
118 ครับเจอวอแวร์แน่นอนเจ้าของร้านดูทรงเจ้าของร้านเนี่ย
FC แฟนคลับเรียกร้องเหลือเกิน
ใช่ใช่
พี่ขอวอแวร์หน่อย
ใช่ใช่
พี่ขอพี่วอแวร์หน่อย
ใช่
วันนี้พร้อมไหมครับพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เล่าให้ฟังนะ
ขอเวลาหน่อยไหม
ครับ
โอเค
เดี๋ยวเราไปหาสถานที่คุยกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาปะ
ครับผมไป
นี
นี่ไงตัวจริงพระนครวอแวร์
่ วอแวร์หล่อนะตัวจริงหล่อนะทำเป็นเล่นไปนะ
หล่อ หล่อหล่อ ไม่น่าชื่อวอแวร์น่าชื่อไอ้เฮียม
ซื่อแล้วตอนนี้
กลับตัวกลับใจเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
พอแล้ว
พอแล้วนะจุดหนึ่งมันคนพอทุกคนใช่ไหม
พอแล้ว ใช่
เหมือนพวกเรา
ขอถามเลยผมก็งงอย่างพี่เจ๊ต้องงงวอแวร์
งง วอแวร์
ที่มาที่ไปของชื่อวอแวร์
ชื่อไม่น่าชื่อวอแวร์
ฉายาวอแวร์เนี่ย ได้มายังไงคือมันมาจากอะไร
อ๋อ ตอนผมติดสถานพินิจผมไม่ค่อยหลับค่อยนอนชอบแกล้งเพื่อน
อืม อ๋อ
อ๋อก็คือเหมือนเพิ่งมาตอนแรกก่อนที่จะเข้าไปในข้างในอ่ะข้างหลังกำแพงเนี่ย
ชอบแกล้ง อ่ะ ครับ
คือตอนแรกชื่อเขาเรียกที่ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกว่า
ฮาร์ดครับ
อาร์ต
โอ้ชื่อหล่อด้วยชื่ออาร์ต
อ๋อชื่ออาร์ต มีพี่น้องกี่คนครับ
ครับ
4 คนครับผมเป็นคนเล็กครับ
อื
คนเล็กสุดเลยโอ้โห
มดื้อสุดไหม
ก็น่าจะดื้อครับ
น่าจะดื้อสุดไม่น่ามั้ง
นะ
เออดื้อบอกดื้อเลย
อ่ะแล้วก็คือเข้าไปก็เขา
ก็เรียกอาร์ตกันอยู่แล้วก็
อืม
มันศาลเด็กมี4 บ้าน
ครับ
สี่บ้านนะตอนนั้นอันนั้นคือปีพศ
แล้ว 43อ่ะ
43โห43 นะ
อืมนานแล้วนะ
อันนี้นานแล้วนะครับนะผมบอกกันนะว่านานแล้วนะอย่ามาเปรียบเทียบนะปัจจุบันนะผมบอกก่อนนะไม่ได้
ครับ ใช่ตั้งแต่เด็ก ไม่ได้ เปรียบเทียบกันไม่ได้
นะครับ
อายุเท่าไหร่เข้าไปครั้งแรกเข้าไปสถานพินิจ
15ย่าง 16ครับ
15ย่าง16โอ้โห
อืม เข้าไปคดีอะไรครับ
ขายยาครับ
อ๋อคดียา
อืมยอดฮิต
ครับ
ยอดฮิตคดียอดฮิตนะ
ครับผม
ก็เกิดมาก็เจอแล้วในสลัม
อื
อ๋อชีวิตอยู่ในสลัม
มเกิดที่เขาบอกเกิดมากับชุมชนโตมากับน้ำคำอืมนี่วอแวร์
และมันก็นะผมว่ามันเป็นทุกที่นะ
ครับผมใช่
มันต้องมีอยู่คู่กับยาเสพติด
ใช่ครับผม
นะ
อยู่สังคมจะมาโทษสังคมอย่างเดียวก็ไม่ได้อยู่ที่ตัวเราอีก
ไม่ได้ ใช่นะอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็โดนฟ้องจำหน่ายหรือครอบหรือ
อืม
ครอบครับรอบแรกผมโดนครอบ
ครอบรอบแรก
ครับ
ประกันไหม
ไม่ประกันครับ
ไม่ประกันอยู่เลย
เพราะช่วงนั้นผมดูหนังตีใหญ่
อื
ไม่
มเอาเยอะเหมือนใครวะเนี่ย
ฉัตรชัยเป็นเหมือนเป็น
อ๋อ
อ๋อตีใหญ่รุ่นฉัตรชัยเป่งพาณิชย์
ใช่เอา
ผมคิดว่าแล้วผมก็ต้องหนีได้เพราะเราเด็ก
อ๋อ
ความคิดเป็นอย่างนี้
อื
อ๋อเข้าไปบ้านแรกคือบ้าน
มดูหนัง
เมตตาครับ
เมตตาเข้าไปเป็นแรกรับของสถานพินิจ
ใช่ต้องผ่านบ้านเมตตาก่อน
ถูกปะ ทีนี้พอเข้าสถานบ้านเมตตาปุ๊บเจอเพื่อนเจอฝูงไหม
ก็เจอครับ
ในสถานพินิจเนี่ยการเป็นอยู่เนี่ยเขาแยกบ้านเหมือนแบบในเรือนจำไหม
อืม ใช่แบบบ้านพระนครบ้านฝั่งธนบ้านปทุมธานีแบบ
แยกแบบ อะไรเงี้ยแยกไหม
แต่ก่อนไม่มีพระนครครับสถานพินิจไม่มีพระนครคือลาดพร้าวก็คือลาดพร้าวเลย
แต่ก่อน
อืมเป็นเขต
อ๋อเป็นยิบ
ครับ
ขึ้นเป็นเขต
ย่อยไปเลย
ก็
เลย
แบบชัดเจนบ้านอยู่ลาดพร้าว
ครับ
แหละชัดเจนนะเดินมาหาผมเพราะชัดเจนอยู่นานแล้ว
ครับ ครับ
เฮ้ยไอตัวเล็กบ้านอยู่ไหน
ครับ
ลาดพร้าวเดี๋ยวมึงมาอยู่กับกู
อ๋อ
อืมบ้านลาดพร้าว
ครับ
อยู่บ้านลาดพร้าวก็จะไม่มีพระนครไม่มีฝั่งธนไม่มีอะไร
อืมไม่มีฝั่ง
ไม่มีอะไรครับ
อ๋อก็คือว่าบ้านแถวบ้านใครแถวบ้านมัน
ครับผม ใช่ แล้วเริ่มต้นเกเรครั้งแรกนี่ยังไงเริ่ม
ก็เข้าไปอีกรอบหนึ่ง
รอบแรกไม่เกเร
เกเร
รอบแรกก็ติดแค่6 เดือนปกติก็
อืมไม่เท่าไหร่
ยัง
ยัง
เฮ้ยแต่ศาลเด็กก็ถือว่าเยอะนะ6 เดือนถูกไหม
ก็ถือใช่
ก็ยังปกติก็ยังไม่อะไร
คือตอนนั้นรอยสักนี่เกลี้ยง
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีสายกิ๊ก
ไม่มีนะใส่กิ๊กเลย อ่ะทีนี้6 เดือนก็คือตัดสินปล่อยหรือว่าไง
ก็ ตัดสินปล่อยครับ
อ๋อตัดสินปล่อยแล้วก็ออกมาตอนนั้นก็ยังวัยรุ่นอยู่
รอบแรก
ใช่กำลังห้าวนะ
กำลังห้าวครับเหมือนได้วิชามาอีกนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
นะ
ก็
เอานิดนึง
ออกมาก็ลองดูเพราะแต่ก่อนเป็นชุมชนเขาขายกันเยอะ
อ๋อลองนี่ลองอะไร
ก็ลองขายดู
อ๋อ
อ๋อ เริ่มจา
อยากเป็นพ่อค้าอ๋อเอาครับผม
กผู้เสพ กลายเป็นพ่อค้า
พ่อค้าตามลำดับอยู่แล้วไต่ลำดับแบบนี้อยู่แล้วแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
ก็ออกมาไม่ถึง2 เดือนครับก็พลาด
พลาดนี่ก็คือโดน
โดน
จับเข้าไปอีก
จับ เข้าอีก
ล่อซื้อ
โดนล่อซื้อ
แล้วพอเข้าไปรอบสองเป็นไงครับ
ก็ปี6 เข้าเมตตานอนได้2
เหมือนเดิม
วันแล้วก็เด็กรอบเขาจะส่งบ้านกรุณาครับ
อ๋อเด็กรอบก็คือเด็กเข้าไปได้หลายรอบรอบ2รอบ3รอบ4ก็คือจะส่งและจะส่งไปบ้านอีกระดับหนึ่งแล้ว
รอบสอง อืม
คือ
กรุณาครับ
กรุณา
อืมเมตตาไปกรุณา
นี่นะฮะ อันนี้
พอไปกรุณาเจออะไรบ้างไหม
แล้ว
พอเข้าไปแล้วแบบยังไงมาต้อนรับฮือฮาเลยไหมแบบ
ก็คือฮาแล้วผมตัวเล็กด้วยแล้วก็เด็กพวกขาใหญ่ชอบแกล้งผมอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
แล้วก็ให้ผมซักเกงในยืนตากเกงใน
อืม
แล้ววันหนึ่งผมก็ไม่ไหวผมก็ได้เพื่อนที่ไม่ทิ้งผมคือแถวบ้าน
ที่ไม่ทิ้งเราเลยจริงๆ
อ่า
ก็ปรึกษากันอยู่ว่าเอาไง
เลย
ครับ
ถ้าอยู่แบบนี้ก็เขาก็ให้เราตากเกงในแบบนี้
อืม
ตอนนั้นมันคือบ้านกรุณานี่มันอยู่กลายเป็นอยู่เป็นหอเป็นหอเป็นหอ
เป็นหอครับ ผมอยู่หอสี่ครับ
หอสี่หอสี่นะ
ก็มีขาใหญ่อยู่ในหอเขามันเป็นทุกหออยู่แล้ว
อ่าครับก็ต้องมีอยู่แล้วแบบเหมือนคนดูแลหอ
ต้องมีอยู่แล้วอยู่มานาน นะ
ก็ขึ้นไปก็ไม่ค่อยได้นอนก็ถึงตอนเย็นก็ขาใหญ่ก็จะเรียกเราไป
อืม
ซักเกงใน
อืม
อืม
แล้วก็ยืนตากกับพัดลม
อื
เหรอ
ม
โอ้โห
วันละ2 ชั่วโมงกว่า
หนักนะ หนักนะอย่างนี้นะ
โอ้โห
ก็
บีบเหมือนโดนบีบ
ใช่
บี
ยืนให้แห้งอ่ะ
อืม
แห้งเราถึงจะได้นอน
อือหือ
โอ้โห
เพื่อนบอกว่าทำไมต้องไปทำแบบนั้น
อืม
เพื่อนเราก็อยู่หอเดียวกัน
นี่คือจุดเปลี่ยน
หอเดียวกันครับ
อืม
มันเห็นแล้วแบบทนไม่ไหว
แถวบ้านเรามองไม่ดีนะพาเสื่อมอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วผมก็มาปรึกษากันที่นู่นเขามีโรงงานคือช่างเชื่อมเพื่อนผมอยู่ช่างเชื่อม ใช่ป่ะผมก็เลยบอกว่า ทำมีดหัวตัดให้หน่อย
อืมไม่ใช้เหล็กแล้ว
ไม่ใช้
ใช้มีดเลย
ศาลเด็กใช้เหล็กแต่ไม่มันไม่ค่อยมีเหล็กแทง
ใช้มีด
ไม่ค่อยมีเหล็กแทงกันก็คือว่าที่พูดมานี่นึกภาพไม่ออกนะก็คือเป็นมีด
อืม
ก็หัวตัดก็
หัวตัดอ่ะ
อืมอืมหัวตัดเหรอ
ก็ยาวเท่านี้เลยใช่ไหม
ก็ทำมา3 เล่ม
ทำมา 3 เล่ม
ไป กัน3 คน
<coughs> อ๋อก็คือ
นัดกันไว้แล้ว
นัดกันไปแล้ว
อืม
ยังไงก็ต้องไปก็อยู่แบบนี้ก็โดนแบบนี้ทุกวัน
ต่างเกงในแน่นอนมา2 ชั่วโมง
ไม่ไหวแล้ว
เกงในไม่แห้งก็เก็บยอด
เก็บยอดอีก
เอามียอดอีก
การเก็บยอดศาลเด็กนี่เป็นไงฮะ
อืมบางทีเขาเด็กๆไม่รู้
คือบางทีน้องๆว่าเก็บยอดของศาลเด็ก
มี
อืม
วิธีของศาลเด็กคือ
ใช่
ก็เตะหน้าอก
อะไร เตะหน้าอก
เตะกระเดือก
<coughs> เตะกระเดือก
เตะหลัง
เตะหลัง
โอ้ยรุนแรงนะ
โอ้โห
ชักได้เลยนะ
ชักผมโดนชักมาแล้ว
ชัก
อืมโดนมาหมดแล้ว
วันนั้นเป็นวันพฤหัส
โอ้โหจำวันได้ด้วย
ผมรออีก2 วันวันเสาร์
แน่นอน อืม
พวกขาใหญ่มันจะนอน
อื
อ๋
คือนอน
มวางแผน
อ
กับพวกหน้าอ่อน
ก็
อืม
นอนกอดน้องกอดอะไรเงี้ย
คือ ใต้หอหรือไง
มัน
ใต้ตึกใต้ตึก
ใต้หอเป็นโรงยิมข้างสนามบอลอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็คือว่าเราดูลาดราวไว้หมดแล้วก่อนที่จะทำ
วางแผนเรียบร้อย
แล้วก็
พอถึงวันเสาร์ปุ๊บเราคิดในหัวว่าต้อง
ไป
ไป
ต้องไปต้องลุยแล้ว
อืม
ใช่เขาก็เตะบอลอะไรกันพวกขาใหญ่ขาอะไรเงี้ยแก๊งนี้เขาจะนั่งเป็นกลุ่มก็รอเผลอให้อยู่คนเดียว
ครับ รอจังหวะรอนานไหม
นะ
เกือบชั่วโมงอ่ะ
ก็คือ 3คนเราเนี่ยนะก็คือว่าจ้องจดจ้องเลยใช่ไหม
เอา อืมจ้อง
ก็อยู่คนละมุม
วางแผนด้วย
วางแผนด้วย
อยู่คนละมุมแล้วจังหวะมันหลับก็ฟันเขาตอนหลับ
โอ้
เดินเข้าไปเลย3คนพร้อมกันเลย
ลุมเลย
นึกภาพตามไปด้วยกันนะ
อืม
นอนหลับอยู่นะ
ประกบเข้าประกบ
ประกบเข้าประกบแล้ว
อืม
คนละเล่มคนละเล่ม
อย่างนี้นี่ใช่ไหม
โดน
เป็นไงฮะ
ก็เกือบ150 เข็ม
อื
โอ้โหก็คือไม่ได้
ม
ความแค้นของเราอะความแค้นของเราอะ
ลุกอ่ะ
อืมเก็บกดอ่ะคนเราบีบได้ไงใช่ป่ะ
เก็บกด ไม่ได้ลุกอ่ะผมไม่ได้ลุกแล้วเอาดีกว่า
เราไม่ได้ตั้งใจจะเกเรอะ
อ่า
แต่เราโดนแบบเนี้ย
โดนทำโดนกระทำเขาเรียกโดนกระทำ
ใช่
โดนบีบโดนให้แบบว่าบังคับกูเองพูดง่ายๆ
อืม อันนี้งานคือก็เปิดเขาเรียกฉาย
งานแรกเลย ครับ
ฉายเลย
แววไปเลยงานแรก
แล้วก็ฟันเสร็จผมก็วิ่งไปตึกเจ้าที่คือข้างหน้าคือว่าวิ่งให้เร็วอะ
อืม
เพราะว่าคือบ้านใหญ่ไงขา
พวกเขาตามมาแล้ว
อืม
ใหญ่อะขาใหญ่ไม่เอาสมุนเขาเยอะ
พวกเขาตามมาแล้ว
ใช่ใช่อืม
พวกเยอะอยู่แล้วเพราะนี่เขามี3คน
อืมพอทำขาใหญ่ปุ๊บไอ้พวกเด็กในบ้านเขาก็
ฮือ
ฮือมาเลยลุกขึ้นมาเลย
ถ้าวิ่งไม่ทันเป็นไง
เรียบร้อย
ใช่ไหมสุดโดนเขาอีก
เพราะว่าอาวุธมันก็ต้องครบมือกันหมดนะไม่ใช่ว่าเราจะมีแค่3คนอย่างเดียวใช่ไหมพวกฝั่งเขาก็ต้องมีอยู่แล้วถูกป่ะ
อืมใช่เขาอืม ครับ ครับ
มีอยู่แล้ว
แล้วเล่าคือว่าพอวิ่งฟันเสร็จต้องวิ่งไปไง
ก็เข้าไปหาเจ้าหน้าที่ก็บอกเขาว่าผมมามอบผม ฟันขาใหญ่ครับ
อืม
แล้วก็ถามเหตุการณ์เป็นไงอะไรไงเราก็เล่าความจริง
เล่าไปเลย
กับสิ่งที่เราเจอ บอกว่าเขาบีบผมให้ผมนวด ให้ผมซักยืนตากเกงในขึ้นมาผมก็ไม่ค่อยได้นอนนอนทีละ 4-5 ทุ่มหนังผมก็ไม่ค่อยได้ดู
โอ้
อืม
หนังก็ไม่ดูอีก
อ่า
เนี่ยต้องรอเกงในแห้ง
นะมันก็
แล้วเขาก็จับผมย้ายสถานพินิจ
ย้ายบ้านอีก
อืม
ครับ
ย้ายจากบ้านกรุณา
คือว่าเอาไว้ไม่ได้แล้วเอาไว้เดี๋ยวเขาก็แกะ
อ่าใช่ใช่โดนคืนแน่นอน่
ใช
จากเมตตาไปกรุณาแล้วไป
ใช่
บ้านอุเบกขา
อุเบกขานี่คือรอบสอง
รอบสอง
รอบ
สามหลังแล้ว
รอบสองก็
รอบสองวิ่งสามหลังแล้ว
ไปอุเบกขาแล้ว
อ้าวอุเบกขาเริ่มโตขึ้นแล้ว
ทีนี้รู้จักจับมีดจำอะไรฟันเขามาแล้วทีนี้ใจมันเริ่ม
อืมรู้แล้ว ฮึกเหิม
ฮึกเหิมแล้วก็ไม่ยอมคนแล้วถูกปะ
ใช่
ก็เริ่ม ไม่ค่อยกลัวใครแล้ว
อืม
แล้วไป3คนเลยไหม
ก็ย้าย3คนเลย
บ้านอุเบกขาหมดเลย
จับกลุ่มไปด้วย
แล้วพอเข้าไปวันแรกปุ๊บ
ไปถึงโน่นเขามีธรรมเนียมคือต้องโดนค่าน้ำค่าไฟ
อืมมีค่านั่ง
มีค่าน้ำค่าไฟอีก
ครับ
นี่ฮะแค่สถานพินิจนะมีค่าน้ำค่าไฟอีก
เออ
ไปก็โดนทุกคน
มันเป็นยังไงครับค่าน้ำค่าไฟบางคน
อ๋อคือโดนทุกคน
ก็มันจะมีซอยคือขังเดียว
ไม่รู้ อ่า
อยู่บนดาดฟ้า
อ๋อสถานพินิจก็มีซอยด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะเรือนจำนะสถานพินิจเนี่ยนะ
ใช่ใช่
EP นี้นะผมนำเสนอเลยนะใครไม่รู้การเป็นอยู่ศาลเด็กในสมัยย้อนไป
อืม อืมไม่ใช่ว่าจะสบาย
10 ปี20 ปีนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าสบายนะมีซอยด้วยนะครับมีซอยด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่
มีซอยก็จะโดนเก็บค่าข้าว
โดนเก็บค่าข้าว
คือ
คือคนที่เก็บก็คือ เป็นเจ้าหน้าที่
เด็กด้วยกันเจ้าที่จะยืนดู
อ๋อ
อ๋อ
ก็เป็นเด็กด้วยกันก็เหมือนกับมัน
ก็ค่ะ อืมอืม
ค่าไข2ตึก2ชั้นค่าไขขึ้นมา
แล้วค่าข้าวคือ
ก็เตะกระเดือก เตะหน้าอก
อีกแล้วเจออีกแล้ว
เตะเสร็จก็กินข้าวก่อนแล้วเก็บกินเสร็จแล้วก็ม้วนหน้า ให้เราอ้วกออกมา
อืม อืม
โอ้โหแล้ว
เหมือนไม่ให้กิน
เจ้าหน้าที่เขาก็ปล่อยเลย
ปกติครับเป็นธรรมเนียม
ก็คือ ให้เด็กคุยคุมกับเด็ก
อืม
เกเรคุมกับเกเรไป
อืม
เพราะนี่ย้ายให้ความผิดถูกไหม
ใช่ใช่
ขังอยู่ประมาณ2 เดือน
2 เดือนก็โดนอยู่อย่างนั้นอะ
เป็นแบบเนี้ย
แล้วก็ ลงมาก็โดนแบบนี้ทุกวัน
ทุกวัน
อืม
ถ้าวันไหนเราไม่กินเราก็ไม่โดน แต่คนเราเป็นไปไม่ได้ต้องกิน
อ๋อ ต้องกิน
2 เดือนเต็มๆเลย
โดนบีบอีกแล้วนะ
ทรมานเหลือเกิน
แล้วพอลงมา
ก็มีขายใหญ่มารับคือขับบ้านมี
ครับบ้าน
ขายใหญ่คนเดียว
คือบ้านนี้คือไม่มีหอหรือว่าไง
มีแค่2 ห่อครับ
มีสองหอแต่หนึ่งเดียว
มีขายใหญ่คนเดียว
อ๋อ
อืมจะไม่มีแบบเป็นหอแล้ว
ก็คือ แตกต่างกับบ้านกรุณาบ้านกรุณา
จะไม่มีมี
ใช่
มี8 หอ
ถูกแปดคน
อันนี้2 หอ
หนึ่งคน
หอเขาเรียกว่าหอ
หอ1กับหอ 2
กับหอ1กับหอ2ครับบ้านอธิบายคำว่าครับบ้านหน่อย
อ่ะ
ก็
ครับบ้านคือ
อยู่นานอายุเยอะ
อ๋อเหมือนพวกแบบมีอิทธิพลก็คือว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เด็กรอบ
อ่า
อะไรอย่างนี้ขาใหญ่ก็เรียกอ๋อเรียกครับบ้านเลยมีแต่คนลงให้เขา
ใช่
ใช่
ก็เลยครับบ้าน
เขามารับแล้วยังไงต่อ
ก็ไปอยู่ ก็ไปเป็นสามูเขา
ไปเป็นซามูเลยตอนนั้นก็ยังไม่มีรอยสักเหมือนเดิม
อื ม
ก็ปกติยัง
ปกติยัง
เพราะห้ามสักลายบ้านเวก
อืมอืมอืม
อ๋อห้ามสักลายนะตอนนั้นรอยสักกว่าจะได้มานี่ไม่ใช่ง่ายๆนะถ้าใครมีรอยสักถูกไหม
ศาลเด็กใช่ไหม
ใช่ไหมใช่
สักยากมาก
สักยากมากเลยดีกว่าแล้วไปอยู่กับเขาเป็นไง
สามคนเลยไหม
ก็อยู่3 คน
โหเขาเอาไปสามคนเลยเป็นซามู
ก็อยู่ด้วยกันก็บอกเขาบอกผมจะเรียกเขาหัวหน้า
อืม
บอกหัวหน้าผมทิ้งเพื่อนผมไม่ได้
อืม
ผมเจ็บผมเจ็บมาด้วยกัน
อ๋อจะเอาเราไปคนเดียวอ๋อ
ก็จะแบ่งหน้าที่คือหน้าที่ใครหน้าที่มัน
ครับ
ในหน้าที่เขาได้ให้กันบ้านเวขา
อืม
ก็มีฝาด ขัดห้องน้ำ
อืม
เก็บราวตากผ้า
อืม
อืม
จัดพี่เลี้ยง
อืม
ก็ นอกหน้าที่ ก็ปกติเหมือนเดิมเป็นเพื่อนกันในหน้าที่ก็เขาสั่งเงียบก็คือเงียบ
อ่าคือให้กัน
อ๋อก็คือให้กันรู้กัน
อืม
เช็คชื่อไม่อยู่ก็ขึ้นเก็บยอด
อืม
ปกติเพราะใช้ระบบแบบนี้
อ่า
ก็ขึ้นไปโดนใน เขาเรียกว่าบนหอก็คือถ้าใคร
บนหอ
ก็เหมือนไม่ให้กันน่ะ
ขาดชื่อเขาเช็คชื่อแล้วมาทำงานไม่มีชื่อเราอยู่ใน
ก็ เช็คชื่อ
ใช่
นั้น
หัวหน้าเวรมาเช็คชื่อถือสมุด
ขึ้นไปก็โดนเก็บยอด
อืม
ใบหนึ่ง
ใช่
เหมือนเราอะเหมือนเราตอนมาทำความผิดมาปุ๊บ
อ่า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 
วันที่เรามาวันแรกเราโดน ใช่ป่ะ
เออ
ไฟหลังเราเป็นคนเตะเขาแล้ว
เอาแล้วเนี่ยเข้าทาง
เอาละ เข้าทางให้นี้
ซันโวซะ
แล้วอยู่กับครับบ้านด้วย
ใช่เขาสั่
อยู่กับครับอ๋อ
งเราก็ต้องทำ
อ่าเขาสั่ง
เขาสร้างครับทีนี้ที่เราแล้วเป็นไง
ก็เก็บ
เก็บ
เราเคยโดนแบบไหนเราก็บอกมันกูเคยโดนมาก่อนมึงแต่มึงต้องเข้าใจ
อืม อืม
มึงจะมาโกรธเกลียดกูไม่ได้
อืม
ไม่ทำก็ไม่ได้เหรอ
ธรรมเนียม ใช่ธรรมเนียมคือธรรมเนียม
คุณธรรมยังมีคุณธรรมใช่
คือกลายเป็นธรรมเนียมไปเลยนะ
ใช่
ย้ำนะครับย้ำนะนี่คือว่านานแล้วนะย้อนไปในเป็น10
อ่าโหเป็นสิบ
ปีเป็น 10ปีแน่นอนแน่นอนถูกไหมตอนนี้คงไม่มีอยู่แล้วไม่มีแล้วระบบพวกนี้นะ
เป็นสิบสิบปีแล้ว อืม ใช่ไม่มีแล้ว มันนานแล้ว
แล้วอยู่บ้านอุเบกขาเป็นเวลา
ก็ปี6นะ
ปี6
รอบสอง
1 ปี 6 เดือนเต็มเลยเหรอ
1ปี 6 เดือนมีได้รถคือวัน12 สิงหากับ 5 ธันวา
อ่า วันแม่
วันแม่แห่งชาติกับวันพ่อ
ครับ
นะได้1
ได้1 เดือน
เดือน
ก็อยู่ปี4ปี4ประมาณปี4
อืมก็เกือบชนป้ายนะ
แล้วก็ออกมาก็เข้าไปอีก
เข้าอีก
ไม่ใช่ออก
ออกมา
มาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกอีกนานไหม
นานไหม
ไม่ถึงอาทิตย์
ไม่ถึงอาทิตย์
เริ่มแล้วเริ่มสด
โอ
อืมไม่กลัวแล้ว
้
ไม่
ไม่
ไม่กลัว
กลัวแล้ว
กลัวคุก
แล้ว
ใช่ไหม
คือว่า
เข้าไปกูสบายแล้ว
สบายแล้ว
สบายแล้ว
ข้างในรู้จักแล้ว
เข้าไปก็กรุณาเหมือนเดิม
อืม
แล้ว
ทีนี้
สมมุติ ชัดเจนครับบ้าน
อ่า
ผมจะเขียนหมายไปฝากเด็กออกสารออกไป บอกฝากให้ชัดเจนหน่อยผมเข้ามาแล้ว
ที่ไหนชัดเจนครับบ้านที่ไหนสมมติ
อุเบก
อ๋ออุเบกขา
ให้รอ
บอกว่าผมเข้ามาแล้วนะหัวหน้า แล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ต้องมีจดหมายกลับมา มาเลย
อืมรอรับ
โอ
เดี๋ยวได้มีออเด้อร์ฝั่งนู้นก็คือให้เก็บใครใครครับบ้านฝั่งนี้
อ๋อ
เราก็ ไล่ฟันที่บ้านกรุณา
โอ้ยเอาตรงๆนะที่ถ้าไม่แข็งจริงอยู่ไม่ได้นะศาลเด็กที่คิดไปผมฟังเขาเล่าเนี่ย
ผม
นะ
เนี่ยที่เล่ามามัน
ตึงๆอยู่อยู่ไปโดนนอนนอนอยู่ไปโดนอีกแล้ว
ใช่อ่ะแล้วถามก่อนแล้วเข้าไปเจอคนที่เราไปรุมฟันครั้งนั้นไหม
ยังอยู่ไหมไม่อยู่
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่อ๋อไม่อยู่แล้วแล้วเรารู้ไหมว่าอาการเขาเป็นอะไรหรือว่าเขาเสียชีวิตหรือเปล่า
แล้ว
ไม่เสียก็โดน
อ๋อ
150 เข็มที่ผมจำได้เพราะมีใบแพทย์มา
เหรอ
อืมถึงรู้ไง
ถึงรู้ไง แล้วก็ไม่ คือในกลุ่มพวกเขาก็ไม่มีใครอยู่เลยเหรอว่า
ก็ยังมีกลุ่ม
อ๋อ
แต่คราวนี้มันเห็นเราเคยฟันพ่อบ้านมัน
อ่า
อ่า
มันก็ไม่ยุ่งกับเรา
ไม่ยุ่งแล้วไม่กล้าแล้ว
คราวนี้เริ่มมีพรรคพวก
นะ
เราก็เข้าไป ชัดเจนแถวบ้านผมโคกแถวบ้านผมอยู่กู
อื
อืม
ม
อืม
ก็เริ่ม
เริ่มเรียกสร้างบ้านเขาเรียกสร้างบ้าน
เรียกทางบ้าน
<laughs>
ก็เริ่ม ชิงของฟ้ายา
ชิงของคว้ายาคืออะไร
ชิงของคว้ายาของเยี่ยม
ก็ของเยี่ยมไง
ชิงคือชิงของเยี่ยมแบบสมมติผมออกไปเยี่ยมญาติ
อ๋อ
ก็
อ่ะ
ได้ของมาปุ๊บ
คือ ผ่าขอผ้าหน่อย
ผ่าคือ
อ๋อ
ก็มุดชัดเจนซื้อมา500พวก
ขนมมาสมมติ
ขนมพวกไอติมอะไรเงี้ยผมก็เรียกชัดเจนให้เด็กไปเรียกเฮ้ยมานี่ไง
500 อ่า เอา
อ่ะ
ก็มาถึงก็หยิบเลยไป
เออ
เฮ้ย เนี่ยเกเรแล้วอันนี้เริ่มเกเรแล้ว
เฮ้ยไม่มีด้วยแล้วไปได้
เขาเริ่มเวีย
เริ่ม
เริ่ม
แล้วมา
เวียเริ่ม
เวียเขาเรียกเวีย
เรื่อย
ซาเวีย
ซาเวีย
เริ่มซาเวียแล้ว
อ่า
อยู่ระหว่างรอจดหมายมา
อ๋อรอว่าจะเปิดใครแล้วมีไหมสรุปมีมาไหมจดหมาย
มีก็ กดครับบ้านไง
ครับบ้านครับบ้านก็คือว่าครับบ้านกรุณาที่
มีมาอีกแล้ว
ใช่
เราอยู่ มีจดหมาย
ผมไปอุเบกผมก็สบายอยู่แล้ว
อ่าเขารอแล้วอ่ะ
เฮ้ย แล้วไปไงแล้วสถานการณ์เป็นไงเหตุการณ์
แล้วพอ จดหมายมาปุ๊บถึง
ผมก็ฟันแต่รอบนี้ผมไม่วิ่งพวกผมเยอะ
อ๋อ
อ๋อยืน
ยืนเลย
อืม
ยืนแล้วเจ้าที่เข้ามา
ไอ้ที่เราฟันเขา ก่อนหน้านี้เราก็ไม่มีแผลอะไรเขาหรอกแต่
อืม
ไม่
อืมแต่มีจดหมายมา
อ๋อโคตรไอ้นั่นโคตร
มีจดหมายมา
จดหมายน้อยซวย
ครับบ้านเขาโคตรสวยนะ
ก็ ครับอุเบกก็คือครับสี่บ้าน
อืม
เพราะไม่มีใครกล้าไปอุเบก
อ๋อ
อืมไปก็เจอแน่นอน
อ๋อ
สุดท้ายแล้วเกมันก็ค่อยๆไล่ไปอย่างเงี้ยเจอสุดท้ายก็เบรก
ก็คือจบที่อุเบก
มันเป็นยุทธจักรเราโดนยังไงสักวันเราก็ต้องได้คืนนะน้อง
อืม ถ้าเราไปรอที่นู่นแล้ว
ใช่
ชีวิตมันหมุนเวียนอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็คือพวกขาใหญ่บ้านกรุณาหรือว่าพวกครับบ้านก็คือกลัวไปอุเบกขาเหมือนกันถูกป่ะ
อืม อ่าใช่
ใช่
ถูกไหมแต่เราไม่กลัวไง
อืม
ก็
เพราะเราไปแล้ว
เพราะเราไปยืนเป็นมือขวาครับบ้านนะ
มึงขายใหญ่บ้านนี้มึงไปโน่นมึงเด็กบ้านกูอะไร
อืม
ไม่ต้องอะไรหรอกผมได้ข่าวมาว่า
ทำนองเนี้ย
ถ้ามึงออกศาล
อืม
เนี่ย
หรือไปเจอกันที่ศาล
อืม
ไปเจอเบกขาล่อเลย
นั่งล่างหมด
นั่งล่างหมด
เรียบร้อยเลย
ขายจากขาใหญ่ที่
มันเหมือนคนละระดับเลยนะ
แต
เออ
จาก
่ ถ้าไปแบบไม่โดนนะ คือว่า ชัดเจนครับบ้านผมครับอยู่เบรก
อืมเพื่อนกัน
เดี๋ยวชัดเจนนะฝากเงินสดมาให้ผม
อ่า
คือซื้อที่ซื้อทาง
อ๋อเป็นอ้
โอ
ไฟละ 3-4 พันอะไรเงี้ย
ย่างนั้นไป
เออเป็นขาใหญ่เฉยเลย
แล้ววันนี้ชัดเจนนะไม่กลัวแล้ว
เออไปก็เจอแล้ว
เพราะว่า เขาคือว่าเขา
อืม
ไอ้รับชัดเจนหน่อย
รู้แล้วว่า
อืม
ยอดจะไม่โดนเก็บ อยู่สบายไม่ต้องทำอะไร
อืม
บารมีมาเต็ม
อืมการใช้ชีวิตของศาลเด็ก
นะ นี่
เป็นแบบนี้
เป็น อย่างนี้
นะแต่ที่ผมเนี่ยที่ฟังมาเนี่ยนะก่อนที่จะเป็นแบบนี้ก็จากเป็นไง
อืม อืม
ใช่
กางเกงในอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทำมาหมด
ใช่ใช่ มีมาจากต่ำเลยแล้วค่อยๆขึ้น นะ
ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วจะปี๊ดป๊าสบายก่อน
อ่า ไม่ใช่ว่าจะได้อะไม่ใช่จะได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่มี
นี่นะแล้วผมจะบอกให้ว่ากล้าถ่ายทอดนะ
มันยาก
อืมใช่ใช่
จริงไหม ไม่มีปิดบังซ่อนเร้นก็คือว่าเป็นความจริงที่แบบว่า
ใช่
ไม
ใช่
่
อ่า
น่าอายอยู่แล้วอะ
อืมใช่
นึกออกไหม
ให้เด็กรุ่นใหม่ๆเป็นอุทาหรณ์ถูกป่ะให้กลัวกันบ้างโหเนี่ยจะเจอนี่เจอนี่เข้าไปเป็นไง
ใช่ ใช่
นี่เราทุบหน้าอกเราเบาๆนี่ยังจุกเลย
โอ้ย
ใช่นะ
ใช่ไหม
แม่งเตะแรงเลย
อืมก็รู้อยู่
เนี่ยน้องเด็กๆน้องๆดูอยู่นะฮะถ้าเข้าไปศาลเด็กก็มีนะเก็บยอด
ไม่ได้สบายนะครับ
มีเก็บยอดมีโดนชิงมีโดนแทงมีโดนฟัน
ใช่
ผมบอกไว้ก่อนนะ
ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยสบายแน่นอน
ถูกไหมฮะวอแวร์เมื่อไหร่จะเป็นชื่อวอแวร์
อ่า
รอบนี้แหละ
คือ
รอบนี้แล้ว
รอบนี้
ผม ไม่ค่อยนอน
<laughs>
ผมชอบแกล้งเพื่อนไง
อ๋อแต่เพื่อนหลับแล้ว
ปลุกไฟเผาตีนบ้างอะไรบ้างแย่
โอ้
แกล้งพวกกี้แกล้ง
ก็คือเขาหลับกันหมดก็ซน
อืม
แล้ววันนี้เจ้าที่จะจับได้ไง
จับได้ไปเผาใคร
ไฟแช็กห้ามมี
อืม
อย่าตั้งห้ามมีผมก็เกม
แต่เรามีหมด
เรามี
ก็มี
อ๋
เพราะเราอยู่ขาใหญ่
อืม
อมีหมด
พอเกมเสร็จแล้วไงต่อ
เช้าเช้าลงไปก็เรียกไปหน้าแถว โดนตีก่อน6 ที
อ่า
เพราะว่ามีคนไปฟ้องเหรอหรือว่า
เขาเดินตรวจข้าง
อ๋อ เราโดนจับได้หมดข้างบน ก็
ไม่มีใครไปฟ้อง
เรียกไปตี6 ที
อืม
6 ทีตีตูด
แล้วตั้งแต่นั้นก็เรียกวอลแวร์เลย
ก็เขาดูรายการเจ้าขุนทองอะ
อืม 6-7 โมงเช้า
วอแวร์
เจ้าขุนทอง
วอแวร์คือข้างข่าวอ่ะ
อ๋อ
วอแวร์คือค้างคาว
นั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อที่มาที่ไป
กลางค่ำกลางคืนไม่นอนไงค้างคาวไอ้วอแวร์
ไม่นอนข้างข่าว
นั่นแหละ
หรือว่าหน้าตาเราเหมือนวอแวร์
ตั้งซะน่ารัก ไม่น่าใช่นะ
เอาละนะอันนี้
ที่มาที่ไปของคำว่า
ที่มาที่ไป
ชื่อวอลแวร์ ครับ
ทีนี้จบที่อุเบกขาไหมเห็นบอกมี4บ้านอันนี้มีอะไรนะบ้านเมตตา
กรุณาอุเบกขาแล้วมันจะมีอีกบ้านหนึ่ง
กรุณาอุเบกขา
มุยตา
อ่า
มุทิตาไปปะ
คือบ้านเด็ก
บ้านเด็ก
เด็กเล็ก
อ๋อเด็กเล็ก
อ๋อ
8 ขวบ10 ขวบอะไรเงี้ย
อ๋อก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปหรอก
ไม่ได้ไป
ก็จบที่อุเบกขาแล้วอันนั้น
ครับ
ก็ออกมาอีก
ออกไปแล้วเข้ามาแล้วก็เข้าไปอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่คดีเดิมๆทุกครั้งเลยว่าหรือไง
ก็มียา
อ
เพืราะว่าออกมาก็เจอ
ม อยู่ใน ใช่ใช่อย่างที่เขาบอก
ใน คือตอนนั้นมันเยอะมากเอางี้ดีกว่ายาเสพติดถูกป่ะ
ใช่
แล้วยาถูก
เยอะมากแล้วมันถูกแล้วมันหาง่าย
ใช่
ใช่ไหม
15 บาท 20 บาทเอง
หาเงินง่าย
แล้วอีกอย่างยังวัยรุ่นอยู่
หาเงินง่าย กำลังห้าวอยากเที่ยวอยาก
คิดไม่ได้หรอกอ่ะทีนี้ก็
พอออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้อีกประมาณกี่เดือน
ไม่ถึง2 เดือน
ไม่ถึง2 เดือนไม่ถึง2 เดือน
ทำรอบ
ตามรอบ
ทำรอบรีบ
อ่ะสรุปง่ายๆเลยศาลเด็กสรุปศาลเด็กไปเลยวะ
อืม
เข้าไปทั้งหมดกี่รอบ
สอนเด็กจริงๆนะ13
13 รอบ
ไปทำอะไร13 รอบ
13 รอบนี่ผมฟังไม่ผิดนะ
เออเข้าไปทำไม
13 รอบ
ติดไปได้ยังไงเข้าไป13 รอบ
แล้วก็ไปเกเรทุกรอบก็ รอบหลังก็เกเรทุกรอบเกเรทุกรอบ
มัน อยู่สบายแล้วไง
อืมไม่กลัวคุกแล้ว
ไม่ค่อยคิดอะไร
ทีนี้คนก็เริ่มรู้จักแล้ววอแวร์วอแวร์วอแวร์ถูกไหมเพราะว่า
เขาก็เรียกติดปากแล้ว
ครับ เรียกติดปาก
ติดปากไปแล้วใครว่ารู้แล้ววอแวร์ก็คืออ่ะแล้วก็คือว่าลายสักหรือก็ยังไม่มีมาได้เลยเหรอสัก
วอแวร์
มาได้รอบสาม
ลายหนึ่ง
อืม
มังก
รอบสาม
รมันขาก่อน
มังกรมันขาก่อน
เพราะ ยุคนั้นมังกรดำดัง
อ่า
มังกรดำนะเห็นเยอะนะมังกรพันขาใช่ทีนี้
อ่า ได้มังกรพันขา
ตึงเลย
ตึงเลย
อ๋อ
<laughs> มีมังกรตัวเดียวมา
มีตัวเดียวมาแล้ว
ตึงเลยตึง
แล้วตึง
มาแล้ว
เลย
เลย
อ้าวแต่เมื่อก่อนผมได้ข่าวอยู่นะว่ามังกรพันขานี่ก็คือแบบคนที่สักได้ก็ต้อง
แทงไม่ได้สักง่าย
ก็คือไม่ได้มาง่ายอ่ะ
อ่าใช่ไหม
ๆใช่ต้องไปขอ
ต้องไปขอเลยเหรอ
ทับบ้านนะ ไปแอบแทง ไม่ได้นะฟันโดนฟันขานะ
อืมเห็นไหม
เหรอ
แทงหมึกทับเละหมด
โอ้โห ที่ฟังมานี่ศาลเด็กสมัยก่อนนี่นะไม่ธรรมดานะ
อืม ใช่
อุ้ยเผลอๆนั่น
รุนแรงนะ
รุนแรงนะเพราะว่าเด็กอะไม่มีความคิดนะจะฟันก็ฟันจะแทงก็แทงถูกป่ะ
รุนแรงรุนแรง ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วมันไม่ต่อไง
แล้วมันไม่ต่อคดีใช่โอ้โห
ไม่มีต่อ
ไม่มีต่อ
มันกันเลยทีนี้ ไปที่ไหนต่อ
ไว้มุมมา
วัยหนุ่ม
จะไป
อ๋อ EP มีวัยหนุ่ม ผมว่า ต้องมีสัก EP อีก EP แล้วมั้ง
อ้าว
ฮะไปวัยหนุ่มด้วยแหละ
อ่า
ไปวัยหนุ่มมาดูมด้วยอ่ะมี แย้มๆก่อนไปวัยหนุ่มนี่อยู่รอบใหม่เลยไหมหรือว่าเกเรจากศาลเด็กไป
ศาลเด็ กเอาไปฝากเอาไม่อยู่แล้ว
รอบไหนรอบไหนรอบสามรอบสี่รอบห้า
รอบสี่
รอบสี่
รอบสี่แล้วรอบถัดมาเลย
รอบถัดมาเลยเอาไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่
ศาลเด็กไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
บ้านไหนก็ไม่เอาแล้ว
อืม
ต้อง กระเด้งกระดอนไปที่
ไว้หนุ่มปทุม
โอ้โห
วัยหนุ่มปทุมขึ้นชื่ออยู่แล้ว
โอ้โหเอาง่ายๆเลยฮะว่าไปวัยหนุ่มสนุกสนานแน่นอน
แน่นอน
ผมว่า part เดียวไม่
ไม่พอ
พอนะไม่พอ
อืม
สำหรับ part นี้เนี่ยผมขออุบไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า
อ่ะ
ขอแบบเกริ่นๆนิดนึงมันไหมเอาแบบเล้าใจไหม
ก็คล้ายๆศาลเด็กกันแหละแต่
มีเรื่องเล่า
มีแบบเฉียดตายอะไรอย่างงี้ไหม
มีครับ
โอ้โหนี่นะครับนะสำหรับ
มีเฉียดตาย
part นี้นะ
อืม ขนลุก
ผมนะพี่ยัดเจนนะครับแล้วก็พี่โอแวร์นะข
ครับผม ครับ ลาไปก่อน
อลาไปก่อนนะ
ครับผมเจอกัน
ไว้รอ
part 2วอแวร์
มันแน่นอนนะครับสำหรับ
ครับผม
EP นี้ฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ